Go insane either way, baby, we could go all night. We could do it all night. We could go all night.
นี่ก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นพวกครีมหลอดต่างๆที่มันค่อนข้างจะใหญ่นะ ครีมกันแดดนะมีเอามาหลายแบรนด์มาก อันนี้ยังไม่เคยลอง อันนี้ก็ยังไม่เคยลองนะคะ แต่ว่าของที่เมย์ใช้ประจำอะอยู่ในนี้ เขาจะหลอดเล็กหน่อยก็คือสเปกตาแบรนด์ตัวนี้นะ ก็เลยเอาไว้ในนี้เพราะว่าของพวกหลอดเล็กๆอะเมย์จะไม่เอาออกนะ จะมีลิปสติกมีอะไรพวก เนี่ยสำลงสำลีนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องสำอางอยู่ในนี้อีกนิดนึงนะ แล้วก็จะมีที่ม้วนผม อันนี้เป็นแกน ยี่สิบหก นะคะ เป็นแบบแกนไม่ใหญ่มากเล็กๆนะ เอาไว้ม้วนปลายเนาะ แล้วก็จะมีของที่พื้นต่างๆ เดี๋ยวจะเก็บเสื้อผ้าเนาะ
I'd rather be on that wave, tryna control our emotions. If we on the right side of passion, we could share love in the ocean. But if you wanna go insane,
เมย์เพิ่งเสร็จงานไปก็คือหลังจากที่กินข้าวเที่ยงไปใช่ป่ะเมย์สั่งข้าวเที่ยงมาจากแกร็บเว้ยแล้วทีเนี้ย ก็เลยอิ่มก็เลยนอนไปประมาณสองชั่วโมงนะคะแล้วก็ตื่นมาทำงานต่อเพิ่งเสร็จตอนนี้ก็คือ ประมาณหกโมงจะครึ่งแล้วเดี๋ยวว่าจะออกไปเดินเล่นนิดนึงแล้วก็ จะไปหาอะไรกินนะคะยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรแบบไม่มีแผนเลยอะวันเนี้ย เออ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดด้วยอันนี้ก็แต่งตัวถ่ายงานไปนะคะ ไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันคนเมย์ก็เตรียมออกไปข้างนอกแล้วชุดวันนี้เป็นสายเดี่ยวกับขาสั้นรองเท้าผ้าใบ
N Y to L A with it. N Y to L A with it. I like getting money, I got time to get it. Target on me, so my car's attended. Dancing with the devil, I don't bargain with it. Bible in the dash and the stick is with it. And I hit the four five on the west side. Go, go, on three, two, one. I fly till you can't see me. Swish, yeah. Ballin'.
คนคือเมย์ตื่นสาย ตอนแรกว่าจะตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงมาทำงานใช่ป่ะ แล้วก็จะออกไปเที่ยวแบบนั่งคาเฟ่อะไรเงี้ย ว่าจะตามรอยเพื่อนนะคะ แต่ว่าตื่นสายก็ แล้วก็เลยไม่ได้ลงไปกินข้าวเช้าของโรงแรมด้วย ตอนนี้น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ อันนี้อร่อยดีอะ เดี๋ยววันนี้ไปนั่งคาเฟ่กันเนาะ แล้วก็ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ เมย์น่าจะขึ้นเขาอะไรเงี้ย อืม
Come on, one, two. Hey stop 참 무책임해. 왜 자꾸 들었다 놨다 해. 헷갈리게. 친절은 사양할게. 오해하게 하지 말아요 날. Yeah. 들어봐. 가뭄 같은 마음엔 뭐라도 단비가 돼요. 음 돼요. 무의미한 말에 작은 사람들 속에
คือเมย์กินข้าวเสร็จแล้วใช่ปะแล้วก็เดินเล่นอยู่ในนิมมานทุกคนไม่รู้ว่าจะกินอะไรแต่ว่าหลายๆร้านก็ปิดไปนะคะแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็คือน้อยมากๆมีแบบหลอมแหลมหลอมแหลมอะไรอย่างเงี้ย นี่นะแต่ว่าอันเนี้ยประมาณเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วก็คือเริ่มมืดแล้วนะคะ
Come
อืม หลับแล้วเหรอ ตัวใหญ่มาก แล้วเนี่ยคืออะไร ตอนนี้ไมโลขึ้นมานอนเรียบร้อย อยู่ในคาเฟ่หมานะคะ ตอนนี้ก็คือ นี่คืออะไร หลับแล้วปะ น้องไมโล รู้ชื่อตัวเองใช่ไหมเนี่ย
เป็นไซบีเรียนที่เรียบร้อยมาก
นี่ เจ้าตัวนี้ เล็กคุณ น่ารักจัง โอ้ย เนี่ย
어제의 다짐들. 에이, oh, oh, you 내겐 관심이 없죠. You 난 그래도 그대네요.
I had a feeling you'd come back and save me.
อืม อันนี้เป็นไส้อ่ะ อืม แต่มันดีนะคะ อร่อยมากเลย
Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette.
ทุกคนตอนนี้ฝนตก เดี๋ยวเมย์นั่งรอพี่คนขับรถนะคะ มารับ เพราะว่า ไม่รู้จะเดินที่ไหนแล้วอ่ะ มันเฉอะแฉะไง อยากไปน้ำตกแต่ว่า ฝนตกไม่แน่ใจว่าควรไปเปล่า
Back and save me from all my slip ups and mistakes. And I'm just pointless without you. Why don't we go back to, why don't we go back to never wanted to end things like we did.
ทุกคนถึงน้ำตกแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ช่วงนี้ก็มีคนอยู่แบบพอสมควรอยู่นะ แต่ว่าน้ำตกก็คือ นี่ใสมากเลย มาถึงชั้นที่สองแล้วนะคะ ก็สวยดีนะ แต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกันนะคะ ไงขึ้นมาถึงชั้นข้างบนแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนฝนมันเริ่มตกอ่ะหรือว่าน้ำไม่ตก สวยมากเลยอะ เมย์ว่าน่าจะสุดแล้วนะคะ เพราะว่ามันขึ้นต่อไม่ได้แล้วอ่ะ อืม แล้วมันก็เป็นป่าแบบเนี้ยคือ เห็นแล้วนะ เหนื่อย
You better.
เราก็ <laughs> มาถึงบ่อน้ำพุแต่ว่า คือมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่มันก็คงมีแหละ เรามาดูบ่อน้ำพุร้อนกันนะคะ ก็นี่ ก็จะมีบ่อแบบนี้ น้ำข้างล่างอ่ะ แต่เมย์รู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนเป็นกลิ่นกำมะถันนะ ก็คือกลิ่นแรงมากๆเลย นี่ก็เป็นบ่อน้ำพุนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีอะไรแบบปุดๆขึ้นมาเนาะ แต่กลิ่นก็คือเป็นกลิ่นกำมะถันแรงมาก แล้วก็จะมีควันนะเออดูดิ อืม แล้วเขาก็จะมีแบบห้องแบบนี้ อืม ถามเขาก่อนว่ามันคืออะไร อ่าแสบตา แบบน้ำแร่ตรงนี้ด้วย ค่าเข้าร้อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าคิดอยู่ว่าจะเข้าดีไหมอะ ทุกคนเมย์ว่าจะแช่น้ำพุร้อนนะคะ ก็เอออยากลองดูมาแล้วเนาะก็แช่สักหน่อย เออน่าจะสบายตัวดี เพราะตอนนี้เหงื่อเมย์แตกจากการที่ไปเดินบนไอเนี่ยน้ำพุไม่ใช่ที่ไปเดินบนน้ำตกอ่ะ อืม ก็เลยอยากลองแช่ดู อ่ะนี่นะเมย์ก็ตัดสินใจว่าเมย์จะแช่น้ำพุร้อนกันนะคะ ก็จะมีแบบห้องให้แช่นะ ครึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยบาทนะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็ไปเปลี่ยนเป็นผ้าถุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราลงแช่เราก็ต้องมีการล้างตัวตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ โอ้น้ำอุ่น กลิ่นมันจะ เฮ้ยน้ำอุ่นมากทุกคน แต่มีว่ามันขุ่นไปนะเออ ป้าบอกว่าทางนู้นอ่ะมันจะเย็น แต่ว่าทางนี้มันจะอุ่น เดี๋ยวดูดิ นี่ชมวิวข้างนอกแบบนี้นะคะ
No. Pretty Caroline, oh, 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 Stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, oh.
เมย์อยู่ที่พระธาตุดอยคำนะคะ ก็มาไหว้หลวงพ่อทันใจนะ แต่ว่าแดดค่อนข้างที่จะแรงอีกเหมือนกันนะคะ
If you did, don't make 'em scared. Yeah, it's the ugly truth. How they coming for you? Yeah, yeah. No, don't you think you're better off where the neighbors don't stare and maybe you're wanted? Looking.
เรากินไอติมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะ ก็คนเยอะอยู่เหมือนกันนะที่วัดแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยแล้วนะคะ นี่ตรงนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็แบบวันนี้เดี๋ยวก็จะมาขอพรกันนิดนึงนะคะ